ทำอีเวนต์ไอ้กระต่ายน้อยโลมี่ดีกว่าวะ กระต่ายน้อยโลมี่ โลมี่วะ โลมี่ โลมี่อ่ะ มันชื่อโลมี่ใช่ไหม เรียกสั้นๆว่าโลมี่แล้วกันนะครับ มา เปิดการ์ดแครอท A บวก นู่นนี่นั่น โอ้โห จะทำยากหรือเปล่าไม่รู้ครับ มีหมื่นห้ากว่าๆน่าจะปิดได้ไหม น่าจะได้นะ สองร้อยห้าใช่ไหม เปิดเลยแล้วกัน แพ็คที่หนึ่ง เปิดยาวๆครับ สอง สาม ยัง สี่ ห้า เฮ้ย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เพิ่งออกมาเอง สิบเอ็ด โอ้โห สิบสอง สิบสาม ยังไม่ออกเหรอ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ใช่ปะเนี่ย สิบเจ็ด เดี๋ยว สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยัง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด หาแครอทนะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม เฮ้ย สามสี่ เจอเงาด้วย สามห้า สามหก เจอแล้ว สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เจอเยอะเลย สี่สิบ โอเค สี่สิบครั้งก่อน สี่สิบครั้งก่อน แล้วผมกดรับหมดก่อน โอเค ไม่มี สี่สิบครั้งครับ เมื่อกี้ ข้ามเลย ข้ามไปเลย นี่ไง สี่สิบครั้งครับ สี่สิบครั้งจะปิดได้หรือเปล่า ไม่น่าได้ไหม มาดูกันครับ ได้ป่าวะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบแล้ว สี่สิบอะครับ โอ้โห จุใจอะ เอางี้แล้วกัน โอ้ <laughs> ดูสิ อ่า แลกเปลี่ยนก่อน แลกก่อน สองทับห้าใบพระเจ้าช่วย เหลือเชื่อ สี่สิบครั้งยังไม่ออกเลยครับ เดี๋ยวลูกอม แป๊บนึง ไม่ต้อง สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ อ่ะ ดูสิ ห้าสิบ มันจะได้ประมาณไหน คือมันมาถึงครึ่งทางยัง ถ้าห้าสิบอะนะ ตัวละครแล้วกัน อ่ะ จะได้ครึ่งทางไหม ห้าสิบ ตอนนี้ครึ่งไอ้นี่แล้วนะ ห้าสิบแล้วนะครับ โอ้โห ผมว่านะ ดูจากภาพแล้ว แม่งอย่างยากเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห A บวก อ่ะ เปิดแม่งจนหมดอะ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง เดี๋ยว ห้าสิบสาม จริงปะเนี่ย ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด อย่าบอกหมื่นห้าไว้ได้ ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า จริงปะเนี่ย หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า อ่ะ เจ็ดสิบ เอาเจ็ดเอ็ดไปเลยดิ เจ็ดสอง โอเค โอเค เจ็ดสอง เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวผมจะมาดูนะ เจ็ดสอง มาดูกันครับ ว่าจะได้อะไร เจ็ดสิบสอง กล่อง กล่องละสองร้อยอ่ะ หมื่นสี่ สี่ร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยแล้วเนี่ย อือหือ มันต้องได้แล้วอ่ะ จะปิดไหวป่ะวะเนี่ย โอ้โห แม่งไม่มีนี่ด้วย ไหนดูดิโรมี่ โรมี่ สาม โอ้โห เดี๋ยว จริงหรือเปล่า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดสิบแปดครับ เฮ้ยจริงเหรอ เจ็ดสิบแปดไม่ออกจริงปะเนี่ย ยังไม่ได้อีกเหรอ เจ็ดสิบแปดอะ เกินแล้วนะ เจ็ดสิบ โอ้ เจ็ดสิบแปดก็ไม่ได้ โอ้โห ไหนดูซิ ขาดอีกสอง ขาดแครอทอีกสอง แล้วก็ขาดอีก A บวกอีกหนึ่ง โอ้โห จริงจังนะเนี่ย แม่งไม่ได้จริงวะ ทุกคน พรุ่งนี้ได้อีกพันหนึ่งอะ พรุ่งนี้น่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าได้อีกพันเพชร เดี๋ยว อย่าเพิ่งลืม ซื้อเลยไง โอ้โห ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย ไม่ได้เลยเลย มา อีกครั้งหนึ่งว่ะ ได้อีก ได้อีกสี่ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง โอ้โห ไม่ได้ได้เลยวะ ครั้งที่สาม โอ้โห ครั้งที่สี่ครับ ยังไม่ได้เลย อ่ะ ข้ามไป ไหนดูดิ โอ้